โอเคนะครับ ก็พบกับพี่โนบิตะนะครับจากช่อง Channel YouTube Isuzu by Nobita นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่โนบิตะอยากถ่ายให้ดูกันจริงๆเนาะตอนที่เข้าไปนั่งในรถ Isuzu นะครับแหมเห็นถ่ายตอน ที่นั่งถ่ายทำ รีวิวอุปกรณ์ภายใน ทีนี้เรามาลองนั่งตอนที่รถเคลื่อนไหวดูซิ มันรู้สึกยังไงนะครับ รถเทรลเลอร์นี่นั่งไม่ได้นะครับ นั่งได้แต่ รถยนต์นะครับ นั่งได้แต่รถยนต์นะ คือ ใจมันเต้นตุ้มๆต่อมๆยังไงชอบกลเนาะ อยากมีรถเป็นของตัวเองมากเกินไป <laughs> นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปของพี่โนบิตะคุงจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่โนบิตะจะอัปโหลดนะครับ ใจถึงก็นั่งนะครับ ใจไม่ถึงก็ไม่ได้นั่ง นะครับ เดี๋ยวไว้วันไหนมีโอกาสนะครับ พี่โนบิตะก็ จะหาโอกาสนี้ทดลองขับนะครับ ทดลองขับด้วยมือของพี่โนบิตะเองนะครับ พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วใบขับขี่พี่โนบิตะก็ยังไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งพร้อมๆกันนะครับโอเคครับ มาลองนั่งกันนะครับ พี่นั่งในตัว Cab 4 Highlander เกรด 1.9Z สีเทาไอไลน์นะครับ ตัวนี้ราคาเขาก็ 927,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ลองนั่งกันเลยเพื่อนๆ <laughs> นั่งเพื่อให้แฟนคลับ ไม่ผิดหวังนะฮะ เนี่ย ครับ ลองนั่งกันดูสักพัก นะครับ โอ้ ภายในก็กว้างนะครับเพื่อนๆพี่โนบิตะก็ ลองนั่งให้ดูกันนะครับ โอ้เห็นใจแล้วอยากได้รถนะ เป็นไง ถูกใจหรือยัง พานั่งแล้ว <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่โนบิตะเอาไว้นะครับ เนี่ย โอ้ ใจเด็ดนะพี่เนี่ย ใจเด็ดมาก ก็เลยจงใจมานั่งเลยนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสจะนั่งเที่ยวหน้าเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็สะกิดมาหาพี่โนบิตะด้วยนะครับ นี่ ใจถึงก็ใจถึงจริงๆ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลงไปกันครับ โอ้โห